สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้แต้วก็พาทุกคนมาที่ร้านหลงสวนเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าบรรยากาศข้างล่างจะเป็นยังไง เฮ้ยเจอน้องหมาด้วยเจอน้องหมาค่ะ ไม่ได้นะ นี่ค่ะถึงแล้วร้านหลงสวนเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง ถึงแล้วนี่คือ
บรรยากาศข้างใน นี่ค่ะ
คลาสสิกมากเลย
อย่างตอนนี้กับไทยรู้สึกเมื่อสองสามวันก่อนนะฮะ
ถึงแล้วนี่บรรยากาศีในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ
ม คุณผู้ฟังท่านหนึ่งเลือกไว้ถวายมากับปฏิทินนะครับนะฮะก็เป็นสองเพลงต่อเนื่อง
นี่ แล้วก็นี่เป็นเค้กกาแฟ
เป็นเรื่องเพลงแปลกนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับเพลงดีมีรางวัลแจกกันทุกวันศุกร์นะฮะ
เค้กบันนาทอฟฟี่ช็อกหน้านิ่มอันนี้น่ากินมากเลย แล้วก็มีเป็น เอ่อ อะไรเนี่ย วันวานยังหวานอยู่ ร้านเขาก็แต่งสวยดีนะเป็นแบบคลาสสิก
คาเฟอีนแลคตาซอยเอ็กซ่าสามร้อยมีโอเมก้าสามหกเก้านะฮะและกรดอะมิโนจำเป็นนะครับคุณลูกคิดค่ะสวัสดีน้องโอ๊ตนะฮะมาแทน
นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆร้าน อะไรแล้วก็จะมีแบบ ของเก่าๆให้เราดูนี่ค่ะกบเหลาดินสอ
แล้วก็ที่ น้องว่า
มีใครเคยใช้บ้างใครทันบ้างยอมรับมาซะดีๆ
เอ๊ะวันนี้ลุงเข้ม จะไปแจกโชคใคร อาชีพอะไรที่ลงทะเบียนกันไว้นะครับคุณฟังอยากมีโชคแบบนี้นะครับทุกวันศุกร์เนี่ยนะครับ
แล้วก็มีน้อง น้องเยอะมากน้องตุ๊กตา ทิ้ง
เพลงดีมีรางวัลแจกกันทุกวันศุกร์นะครับเพลงดีมีรางวัลแจกกันทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็ตามืด้วยชื่อนามสกุลอาชีพหนึ่งหมื่นบาทนะครับนะฮะหนึ่งหมื่นบาทนะฮะตามโชคที่คุณฟังล้วงลูกปิงปองได้เลยนะครับถ้าล้วงได้เยอะก็ได้เยอะนะฮะวันนี้ลุ้นกันนะครับว่าจะออกในช่วงรายการช่วงไหนนะครับ
อ มเมนูก็จะมีนี่ประมาณนี้ ข้าว ก็ นี่ เมนูเครื่องดื่มเยอะมากกาแฟชานมแล้วก็เป็นพวกขนมประจำร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันว่าข้างหลังที่เป็นที่นั่งกินยังไง โอ้ นี่เลย สะดุดอีกหนึ่งตู้ ก็คือน้องเต็มตู้มากนะคะ ข้างใน แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งแบบว่าให้แอบหลั่นกันเบาๆนิดนึง เนี่ยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศหลังร้าน จะเห็นว่า จะมีปลาด้วย ไหนปลาหายไปไหนแล้วอะ ปลาหายไปไหนหมด นี่ไงปลา เห็นไหม เห็นปลาไหม นี่ปลา ปลาอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะถามเขาก่อนว่าปลาอะไร มันจะเอาหลังขึ้นมาบนน้ำอะ ปลาดุกเปล่า ใช่เปล่า นั่นน่ะมันมีหนวดอะ
ใช่ ไม่ใช่ปลาดุก
นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตรงที่นั่งกิน ถ้าใครไม่ชอบตุ๊กตาอาจจะแบบ แอบกลัวนิดนึงนะ นี่เต็มเลย เยอะมากตุ๊กตาที่นี่ และตอนนี้เราก็สั่งอาหารกันไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งรออาหารกันว่า อาหารที่นี่รสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารีวิวกันค่ะ ในคลิปเนี้ยมันอาจจะมีเสียงแบบวิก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 อย่างเงี้ยมันเยอะมากนะ จริงๆทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าในคลิปเนี้ยมันมีนก ก็คือที่ร้านหลงสวนอะคือเขาเลี้ยงนก นี่ก็คือกรงตรงนั้นแหละมันเป็นนกเห็นปะมันเป็นกรงเลี้ยงนกใหญ่มากอะใหญ่ยาวไปจนถึงข้างหลังตรงนู้นเลย ใหญ่มาก มันก็เลยเป็นนกมันก็เลยร้องดังมากเพราะมันมีหลายเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่นกนะคะ เป็นเจ้าของร้านร้านนี้เดี๋ยวเราไปถามพี่นกกันว่าร้านนี้ทำไมถึงมีตุ๊กตาเยอะมากๆเลย สวัสดีค่ะพี่นก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่นกคะถามนิดนึงทำไมร้านเนี้ยถึงตุ๊กตาเยอะมากๆเลย
อ๋อตุ๊กตามันเกิดจากการสะสมด้วยว่าคุณหนึ่งอ่ะเป็นช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์
อ๋อ
ที่ได้รับสุพรรณหงส์ปีเนี้ยในเรื่องแสงกระสืออ่ะจำได้ป่ะเคยได้ดูป่ะนั่นแหละแล้วก็เวลาไปเอาไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็จะเขาชอบความใจรักที่นี่ของสะสมหมดเลยไม่ได้ซื้อนะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นของสะสมตั้งแต่สมัยรุ่นรุ่นจนถึงปัจจุบันทุกอย่างคือของสะสมมาหมด
อ๋อสะสมมาหมดเลย
ใช่
ไม่ธรรมดานะคะร้านนี้
ของสะสมทุกอย่างมันเป็นของสะสมพวกเรากันเองหมด
อืม แล้วก็เหมือนกับชอบความแบบความคลาสสิกความโบราณวินเทจอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ อันนี้ไปดูห้องอื่นบ้างยังมีรูปปั้นของดาราอะไรที่เราไปแต่งหน้ามาด้วยนะที่พี่เขาไปแต่งหน้ามาด้วย
อ๋อ
ถ้าห้องนู้นมันก็จะมีรูปโนงรูปนุ่นที่แบบหล่อหน้าไว้อะไรเงี้ย
หล่อหน้าไว้อืม
ใช่ ล่าสุดก็เรื่องที่เพิ่งดูไปก็ไอ้นี่ไงลำยอง
ลำยอง
พี่หนึ่งก็แต่ง
เดี๋ยวต้องไปติดตามผลงานพี่หนึ่งแล้วนะคะ
ไปดูผลงานได้ค่ะพี่หนึ่งแต่ง
ร้านนี้เปิดมานานยังคะพี่นก
สองปีแล้วค่ะ
เปิดมาสองปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านอีกห้องหนึ่งนะว่าคนมาจะต้องแบบสั่งเมนูอะไรเยอะที่สุดคะพี่นก
เวลาเป็นยังไง เมนูตอนเนี้ย
ถ้าเป็นเมนูน้ำอะไรเงี้ย
เครื่องดื่มเหรอกาแฟค่ะเพราะว่าที่นี่กาแฟเราจัดว่าขึ้นชื่อ
เครื่องดื่ม
กาแฟนี่คือลูกค้ามาต้องกินกาแฟอะ
อืม กาแฟนี่คือขึ้นชื่อมาก
แต่แต่ส่วนใหญ่ลูกค้ามาเนี่ยกินทุกอย่างเลยหนึ่งคนเนี่ยกาแฟอาหารหนึ่งจานแล้วก็เพราะว่าเบเกอรี่เราก็ทำเองหมด
อ๋อ แล้วถ้าเป็นพวกเมนูอาหารนะคะพี่นก จะมีเป็นอะไรบ้างที่
อาหารที่นี่นะคะสปาเกตตี้ขี้เมา
คนมาเราต้องสั่งเลยที่นี่ สปาเกตตี้ขี้เมา
ใช่เพราะว่าเราเคยได้ออกรายการหลายรายการ
เขาบอกว่าสปาเกตตี้ขี้เมานะคะ นี่ไม่แพงนะสปาเกตตี้ขี้เมาร้อยสามสิบเก้าบาท หน้าตาก็ประมาณนี้
ขี้เมาซีฟู้ดอะไรเงี้ยมันรู้ว่า
และในตุ๊กตาเนี้ยพี่นก มีมีไม่มีอะไรอยู่ในตุ๊กตาใช่ไหม
อันนั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อนะจ๊ะน้องแต่อย่ามากลางคืนนะเตือนไว้ก่อนนะที่เนี่ยแต่ละคนก็เจอไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ งั้นพี่พี่นกอยู่ที่นี่ไหมคะ นอนที่นี่ปะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่อ่าเครื่องใช้ไม่ได้อ่ะ
แต่สำหรับใครที่ชอบตุ๊กตานะคะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร มากคนจะมาเยอะเป็นวันไหนบ้างที่นี่
เสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์เนี่ยจะเยอะแต่ช่วงเนี้ยวันธรรมดาก็เยอะ แต่โดยปกติแล้วเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เนี่ยถ้าลูกค้ามาเนี่ยลูกค้าจะต้องรู้เลยว่าอาหารเนี่ยอาจจะต้องรอนานนิดนึงเพราะเราไม่มีลูกจ้าง
อืม อ๋อเคยแบบ ขอหวยตุ๊กตาถูกไหม
<laughs> เคยอันนี้อันนี้คือจากคำบอกเล่าของลูกค้าเนาะ ลูกค้าเคยมาขอลูกค้าพวกแบบที่ขายออนไลน์อ่ะ เขามาขอว่าจะเอาชุดไทยมาถวาย อะไรอย่างเงี้ย
บอกเฉยๆเนี่ยแหละ
แล้วเขาก็มารักวันหนึ่งคือเขาไม่ได้บอกเรานะว่าเขามาขอหรืออะไร
อืม อืมอืม
แล้วอยู่ๆมี วันหนึ่งเขาเอาชุดไทยมา
ชุดไทยมา
ใช่มาถวายเสร็จเราก็งงก็ถามเขาว่าพี่เขาก็ถามว่า
อืม
มาทำอะไรเขาก็เลยบอกว่าอ๋อวันนั้นน่ะเขาอยากเขาขอว่าให้ขายของออนไลน์ได้ซึ่งเขาขายไม่ค่อยได้วันนั้นเขาบอกว่าขายได้หกหมื่น
อืม โอ
เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า
้
ศักดิ์สิทธิ์เขาก็เลยเอามาแล้วก็ทำตามที่เขา
ที่เขาขอไว้
อ่าที่เขาขอไว้ประมาณนั้นแหละอันนี้คือความเชื่อของแต่ละบุคคลเด้อ
อืม เอ่อความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณ
ใช่ใช่ ก็จะมีร้าน Snacker นะคะ Snacker จะมีอีกสองร้านก็คือที่มสวประสานมิตรอยู่ในมหาลัยเลย
อืม ค่ะ
อันนั้นก็จะขายพวกนักศึกษาแต่ก็เป็นร้าน stand alone แบบเนี้ยค่ะร้าน open อะไรเงี้ยจะเป็นนักแต่ตอนนี้เราปิดอยู่เนื่องจากว่าโควิด
อ๋อ โควิดอ๋อค่ะ
มหาลัยก็ปิดอ่าแล้วก็อีก Snacker อีกที่หนึ่งก็จะขายออนไลน์ก็คือเป็น Delivery and Take Home เท่านั้น
ก็คือจะเป็นอาหารประเภท
พวกสเต็กเหมือนกันเลย
สเต็กอ๋อ
ลองเข้าไป search ดูใน ไลน์ แมน อ่ะเอาใน Grab ดีกว่าเพราะตอนนี้มันใช้คนละครึ่งได้
อ๋อในแก๊ปมีส่วนลดคนละครึ่งนะคะตอนนี้
Grab Grab เอ่อแล้วก็ Foodpanda
โอนด้า
Robinhood คือเราเข้าทุกค่ายเพราะที่นั่นเราไม่ไม่มีหน้าร้าน
อืม ไม่มีหน้าร้านอ๋อขายออนไลน์อย่างเดียว
คือเป็นการแก้ปัญอ่ามันเป็นการแก้ปัญหาตอนช่วงที่ที่นู่นปิด
โควิดเนาะโอเค
ใช่โควิด
ค่ะ
มันก็ทำให้เราต้องผันตัวเอง
ได้เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านไว้ข้างใต้แคปชั่นนี้นะ
Snacker นะ
Snacker
เข้าไปกดไลค์กดติดตามในเพจ Snacker by Parkway Cafe ด้วยนะคะ
นะโอเคขอบคุณมากค่ะสั่งมาพร้อมกันหมดเลยนี่เลยเครื่องดื่มของเราก็จะเป็น นมเย็นหลงสวน แล้วก็นี่ทีเด็ดกะเพราไข่ดาวหมูนะคะ จริงๆอ่ะมันมีกะเพราทะเลหลงสวนด้วยแต่คราวเนี้ย มันหมดแล้วไข่ที่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นไข่ดาวฟองเดียวนะคะเป็นไข่สองฟองติดกันดูสิแล้วก็กะเพราหมูกินซิอร่อยไหม อ่ะเรามาชิมกันนะคะว่าจะเป็นไง พริกน้ำปลาคือพริกน้ำปลาเนี่ยไม่ได้ว่าทำครั้ง แบบสดๆใส่กระเทียมใส่พริก อืม อืม
มากินนะคะคำแรกว่าจะเป็นไง มันจะแซ่บไหม
สวบ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อืมอร่อย
อร่อยนะ กลมกล่อมพริกน้ำปลาใช่ไหมอร่อย ยังไงก็อาหารมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ นี่อาหารให้ดูอีกทีหนึ่งยั่วๆเป็นไข่แฝดนะ แล้วก็มีเค้กหน้านิ่มด้วย นี่ค่ะ เค้กหน้านิ่ม จิ้มจิ้มเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะ และตอนนี้นะคะแต้วก็พามาดูที่ห้อง เป็นห้องที่เขาเก็บหุ่นที่เขาแต่งหน้าไว้เนี่ย อย่างด้านหลังเนี่ย เป็นหน้าใครเอ่ย ทายซิทายซิใครเอ่ย เป็นโหน่งชาชาชานะคะ ก็เป็นแต่งหน้าเอฟเฟกต์อ่ะแต่งแต่งเป็นแบบอันน่าจะเป็นผีอะนะ ถ้าในรูป เนี่ยค่ะ บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้ เห็นไหม ด้านหลังก็จะมีอ่ะ นี่หุ่นเอฟเฟกต์ที่เขาใช้ในละคร นี่เขาบอกว่าเป็นหน้าพี่นุ่นวรนุชนะคะ โค้งหน้าเล็กมากเลย ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะ ก็แนะนำมาที่ร้านนี้เลยร้านหลงสวนนะคะ สุดท้ายนี้เราก็ขอฝากร้านหลงสวนไว้ที่นี่ด้วยนะคะ อยู่แถวช่วงเอ่อลำลูกกาคลองสิบสองนะ แล้วก็หรือว่าใครที่อยากจะมานะคะ ก็ปัก Google Map มาได้เลยที่นี่ ร้านหลงสวนก็คือบรรยากาศร่มรื่นมาก ก็คือจะออกแนวเป็นธรรมชาตินะ ร้านที่วันนี้ต้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือถ้าเกิดว่าใครอยากติดตาม ไอ จี ของพี่หนึ่งนะคะ ก็กดติดตามด้านล่างได้เลย และก็มีร้านสเต็กที่พี่เขาที่พี่นกแนะนำนะคะ ก่อนหน้านี้ด้วย ก็ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็จะบอกทุกคนว่าคลิปนี้นะคะ เราไม่ได้มากันแค่คนเดียวนะคะ มีลูกมาด้วยค่ะ ก็คือน้อนนั่นเอง น้อน แฮ แทมแทม น้อนขี้กลัว น้อน ไปไหนเปียกไปไหน แม ไปไหนครับ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านเลย นี่ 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 นี่
เข้าแล้ว
เขายัง เขายัง